สายบวกเสียบนี่แต่ว่าก่อนที่เราจะเสียบสายบวกต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ
อู้ตกใจ คนถ่ายคลิปก็ตกใจเก่ง ยางรถต้องลองอีกไหม
ลองไหน
ข้างใต้เนี่ย
นู่นไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ พ่อคำนวณถึงตัวนี้แล้วเหล็ก
ไม่เวลามันกลางลงมาน่ะมันจะเอาอะไรรองรับ
เชื่อมเลย เชื่อมไม่ต้องรองรับตัวนี้มันเป็นไฮดรอลิก
ไม่ไอ้กลางลงกับพื้นอ่ะ
ไม่ถึง อ๋อ
จะเหยียบกับพื้นดินเลยไหมหรือว่ายังไง
ก็ไฟนั่นเอา
หรือจะเอาอะไรมาลอง
ตอนนี้มาเช็คก่อนว่าไฟเข้าไหม ตอนนี้ประเด็นสำคัญ
<laughs> เรามาดูกันว่าจะเข้าไหมไฟเข้าไหม
ไอ้นั่นเข้าได้ยังเหรอ ไอ้ตัวอันใหม่อะ
ไง
ตัวนู้นเหรอยังไม่ตัดลูก จะตัดเองไป
มีนั่นอยู่ไง
ไหน
มีนี่เลื่อยอยู่
เอาเลื่อยไปตัดเองไป เลื่อยในหลังรถเหรอลูก
เลื่อยจิ๊กซอว์อ่ะ
เย่ขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วแหละ
เอ๊ะมีความสุขเว้ย
<laughs> เปิดข้างเดียวก็พอทำความสะอาดก่อน
เปิดสองข้างเลยไหมล่ะ สองข้างก็ได้
สองข้าง ถ้าสองข้างเราไม่ได้ทำความสะอาดนะ
ไม่มันจะได้เย็นไง
เอาเลยเอา ไม่ถึงผนังไอ้หลังคา ขึ้นไปแล้ว สุดยอด
เอออะไร
นี่คือห้องเก็บของของเรา
ไงเทพไหม โคตรเทพ
<laughs> เอาทำไมพื้นไม่ลงล่ะ
ก็ยังไงเอาลงดิ
เอาพื้นต้องเอาลงเองเหรอ
ไม่
นี่เราลงระวังนะลูกมันหนัก
เอาลงแล้วพื้นน่ะ แล้วพ่อจะเก็บของไงไม่เอาลง
มันหนักเลยนี่ลูก หนูสิเฮ็ดมือเดียวบ่ได้เด้อลูก
ลงอ่ะดึงลงเลยเหรอ
ก็ดิในรถแม่ปลดล็อกยัง
หมดแล้ว
ต้องเข้าไปถีบข้างในป่ะ
เอออันนี้มันต้องเข้าไปทางในไม่เหรอทางเนี้ย
ต้องเข้าไปถีบข้างใน
ตรงเนี้ยถ้าจะให้สวยมันต้องมี
หนูไปเข้าทางพ่อ
ตัวเนี้ยรองแล้วแจ๋วเลย แต่ถ้าไม่มีตัวรองก็ตาม
มันต้องมีตัวรองไงแม่ถึงถามพ่อว่าเราจะวางเอาถึงถามพ่อว่าจะเอายางรถมาวางไหม
ไม่ต้อง เอารองก็ได้มันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเขาเรียกว่าอัตโนมือ
นี่เนียนมาใส่ยางรถไปมาลูก
มันเป็นอัตโนมือไง
โอเคเรียกเหยียบยางรถขึ้นไปเลย
ก็คือก็เหยียบไปได้เลย ก็ให้นั่นไป
ใส่ไปทางนู้น
กลางกัน
เอาไม้กวาดมากวาดลูก
เอาพ่อจะได้ของลูก จะได้เช็คของ
หาเลื่อยอยู่เหรอ เอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาลูก ไป
ไม่เข้าเลย
ไปหนูขึ้นไปกวาด
เลือดอยู่ไหน
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ ดอก นี่ดอก
ก็จะมาชิม ลูกชิ้น
นี่ จะเป็นหัว เป็นสองอย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นหัวเดียวเนี่ยจะเป็นประมาณนี้จะเป็นหัวเดียวฝั่งเดียวก็ได้เนี่ยจะเป็นหัวประมาณนี้มันจะเป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้ เอาแบบนี้เอาแบบนี้มันถึงจะใส่ดอกสว่านได้ มันจะเป็นเนี่ยจะเป็นอันเดียวอย่างนี้ก็ได้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เนี่ยจะเป็นแบบว่าข้างเดียวอย่างนี้ก็ได้จะเป็นสี่แฉก
แกไม่เอารูปให้เขาดูอ่ะ
เนี่ยแต่ว่าตัวมันอาจจะเป็นหกเหลี่ยมเพราะมันต้องเอามาใส่ ลูกสว่าน เป็นแบบนี้
จำได้ไหมล่ะ
นี่พี่มีเน็ตอยู่
ทุกคนไม่มีเน็ตอีกแหละเจ๊มีเน็ตทุกคนไม่มีเน็ต <laughs> เอาแมสด้วยเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าร้าน
ก็พี่เติมไม่
เจ๊ไปซื้อสวรรค์ซื้อดอกสวรรค์ให้พ่อ
น้ำอันนี้นี่น่ะจักจะถือมาทำไมก็ไม่รู้
มันมีไหมล่ะ
อะไร
หมดแล้วบ่
มีอยู่เท่า ไหวหนึ่ง
ทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร
ลองมือ
พ่อก็ล้นเชื่อลูกเหลือเกิน
ไม่วางไม่ถูกไม่ถูกลูกทำงี้ให้พ่อจะบอกค่อยๆกด กดน้ำร่องไปก่อน
ลองมือตัวเองนิ้วมือตัวโป้งตัวเองอะน่ะ
นิ้ว
ตัด
ถนัดไหมถนัดไม่บิดออกไปทางนู้นเลยถ้าไม่ถนัดบิดไปทางนู้น
มองดูนิ้ว
ตัดตรงนี้ก็ได้ ไม่มันจะติดนี่ลูก มันจะติดตัวขอบนี้
อือฮึ
หนูเปิดอย่างนี้เลยเนี่ยจับอย่างนี้เลย
เงยขึ้นข้างบนดูนิ้วมือตัวเอง
ทีนี้เนี่ยเอามือขวาจับก็ได้เอามือซ้ายกด นั่นแหละ
โอเค
ถุงมือหายไปใส่
ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วย
safety ไม่ครบแล้วเรา
เนี่ย
จับ
เออถนัดยัง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ดูนิ้วมือตัวเองเนี่ยเหรอ
ค่อยๆไปนำร่องก่อน มันจะเร็วได้ค่อยๆไปนำร่องก่อน
นำร่องแล้วก็ไปตามร่อง
ไม่ต้องกดลูกไม่ต้องกด
มันจะไปเองของมัน
ไม่ต้องกดก็คือปล่อยไปไหลเลยกดปล่อยไหลไปเรื่อยปึ๊บไป
ตึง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 
วันนี้ก็ไม่เสร็จหรอกพ่อรู้แล้ว
<laughs> นู่นแหละตีสาม <laughs> ตีสามของวันนี้จะเสร็จ
นั่นแหละเอาตัวนั้นประคองฉลาดอยู่
ตึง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 หิวข้าวก็บอกนะ
กดเร็วๆเลย นั่นแหละ มันได้จังหวะก็ไปได้เลย
วาย ก็หยุดว่า
ระวังระวังไอ้นั่นนะลูกระวังเศษไฟไปเลยไปเรื่อยเรื่อย
เออ ระวังเศษไอ้ผงเศษเหล็กอะมันจะเข้าจมูก
ผงวิเศษอะระวังผงวิเศษ
รูจมูกมันจะแบบว่า
รู้จมูกปึง
<laughs> จะรับเศษเราเนี่ยเราอยู่ข้างล่างเนี่ย <laughs> รับเศษ มาดูมุมนี้กันนะครับ แบตหมด ระวังมือด้วยนะจ๊ะ ออกแล้วเหรอเก่งจังเลยอ่ะยัง
ยังไม่ไปถึงครึ่งเลย
<laughs> คนถ่ายเนี่ยยืนตากแดด <laughs> ไม่
ยังไม่เสร็จอีก
ไม่คิดเอาป้ายออกก่อน
นี่แหละเท่ๆเดี๋ยวพ่อเอาอุปกรณ์พิเศษมา เสริม
เบียดทีเดียว <laughs> ขาด
ไม่ก็คือจะได้จับไม่แบบไม่กลัวไง
ครีมล็อกไว้อันนี้เขาเรียกครีมล็อกใช่ไหม ครับสิ
เอาจับตรงนี้จะได้ไม่กลัว เอา นั่นแหละ จับเข้าไป
เฮ้ยมันดีจังโอ้
โอ้ย
เห็นไหมเมื่อกี้ถ้าไม่พลาดนิ้วขาด แล้วเมื่อกี้
พอมันยากจังเลยอ่ะ
นั่นมันเหล็กนะไม่ใช่พลาสติก
เออ
ดู ทุกคนดูทุกคนดูการรุ้น
ไปดีกว่าร้อน
เอา
พอแล้ว
<laughs> บอกแล้วตี 4เสร็จ
ไปแล้วพ่อไปกินข้าวก่อนนะ
<laughs> ยืนทำอยู่นี่นะแม่ไปแล้ว
ไหนนะ
ไปไหนกันน่ะมันจะขาดแล้วเนี่ย
เอาให้ขาด ขาดแล้วบอกด้วย ขาดยัง
อย่างอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิด
เขาเมื่อยจังเลย
อีกนิดนึง อุ้ยพระอาทิตย์ เปรียงปราง เอาให้ถูกร่องเลย ยังขาดแล้วบิดเลย เอาครีมล็อกบิด ขาดแล้วเหรอ
ผิดนิด
ขาดแล้ว
ขาดแล้วเหรอ
ขาดแล้วเอามาให้แม่ถือให้
ขาดแล้วลองเปิดด้วย
อึ๊บ อย่างนี้นั่งเย้ ตบมือให้นิดๆหน่อย
เปิดเลย เออเปิดเลยเปิดเลยลูก
ดูสิในนั้นมันมีอะไร
เปิดเลยเปิดกว้างๆเลย
ติดอะไรอ่ะ
เปิดไม่ติดแล้วหรอกไปเลย
โอ้กว้างเลยตัวนี้ ต้องไปหาไม้มาค้ำ
แรงกว่านี้ลูก
พับได้เลย
ไปเลยดันไปเลย เออ นี่ไงมันเปิด
เปิดได้หมด
เปิดตัวนี้ก่อน เนี่ยตัวนี้มันต้องหาเหล็กมาค้ำแม่
ให้เหล็กมาค้ำยัน
กด subscribe แล้วก็กด
อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ช่อง ไปไหนกับนิจิ
ไปไหนกับนิจิ
ไปไหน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 